สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับที่ตอนนี้นะครับผมนะไม่สามารถที่จะหาเงินได้แล้วนั่นเองนะครับเมื่อก่อนก็คือว่าสามารถถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet แล้วก็ paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งเป็นแอปอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Free Novel นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับในการที่เราจะหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับของที่ผมได้เคยรีวิวไว้นะครับแล้วก็ผมก็เคยถอนเงินไปแล้วนะครับตอนนั้นผมถอนเข้าบัญชีของเบอร์โทรศัพท์นะครับเพราะว่าตอนนั้นเขายกเลิกในส่วนของบัญชีของ True Money Wallet นะครับล่าสุดตอนนี้นะครับผมได้คุยกับแอดมินหรือคุยกับ เขาเรียกอะไรผู้ดูแลนะในส่วนของแอปพลิเคชันในเครือข่ายของPoint Culture นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพการคุยนะครับผมนะตอนนี้ก็ล็อกอินนะครับแล้วก็ผมสมัครกับ Facebook นะครับตอนนั้นเนาะ โอเคทุกคนอันนี้คือเป็นรหัสของผมเนาะเราสังเกตว่าเมื่อก่อนถ้าเราจะถอนเงินเราก็มาที่ตรงนี้เนาะ Point Record นะแล้วก็กดเข้าไปใช่ไหมทุกคนนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับที่น่าเสียใจก็คือว่าตอนนี้ไม่มีเมนูการถอนเงินที่อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนนะปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะอะไรสาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะไปเปิดนะในส่วนของ ที่ผมได้คุยกับแอดมินเนาะอันนี้คือเป็นไลน์อีกไลน์หนึ่งของผมนะผมได้คุยนะครับกับแอดมินนะผมถามว่าอันนี้คือเป็นแอดมินของแอป Catsai นะครับตรงนี้นะเห็นไหม Catsai VIP Service นะครับตรงนี้เนาะ ผมได้คุยแล้วก็ได้สอบถามว่าทำไมแอป Free Novel ไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับแล้วก็ผมก็ ถ่ายรูปนะในส่วนของแอปแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็ถ่ายไปแล้วก็นะครับอันนี้ก็คือเป็น หน้าที่2หน้าที่ผมแคปจอไปเนาะ ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อก่อนจะมีเมนูถอนเงินตรงนี้นะผมก็บอกว่าเมื่อก่อนมีเมนูถอนเงินตอนนี้ไม่มีเนาะเขาก็บอกว่า Free Novel นะครับเป็นแอปตรงนี้นะ Free Novel เป็นแอปที่เน้นการอ่านนิยายฟรีเมื่อเทียบกับแอปคล้ายๆกันผู้ใช้สามารถอ่านนิยายดีๆโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ต้องจ่ายเงินนั่นแหละเนาะคะแนนของแอปจะถูกนำมาใช้เพื่อปลดล็อกบทต่างๆนะ Free Novel หวังที่จะมอบประสบการณ์การอ่านคุณภาพสูงแก่ผู้ใช้ ผ่านเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมและการสร้างผู้เขียนในท้องถิ่นนะครับก็ถ้าสรุปนะตอนนี้ก็คือว่าแอป Freenovel นะครับก็จะเป็นแอปในส่วนของการอ่านนิยายอย่างเดียวแล้วนะแต่ว่าจะไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เพราะอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับผมบอกว่าสรุปว่าแอป Freenovel จะไม่สามารถสร้างรายได้อีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับเขาก็ตอบว่าไม่สามารถถอนเงินสดได้ชั่วคราวนะครับตรงนี้นะ ไม่สามารถถอนเงินสดได้ชั่วคราวแคสไซสามารถถอนได้ตลอดเวลา หมายถึงว่าแอป Freenovel ไม่สามารถที่ถอนได้ชั่วคราวนะครับแต่ว่าแอปของแคสไซยังสามารถที่ถอนเงินได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปว่าแอปนี้ยังไงกันเนาะซึ่งตามที่เขาบอกว่าเนาะเขาจะนำคะแนนนะที่เราได้รับมานั้นนะครับอันนี้คะแนนตรงนี้นะคะแนนของแอปจะถูกนำมาใช้เพื่อปลดล็อกบทต่างๆหมายถึงว่าถ้าเราอ่านนิยายเนาะถ้าใครเป็นคนที่ชอบอ่านนิยายมันจะมีนิยายที่อ่านฟรีกับนิยายที่ต้องเสียเงินใช่ไหมทุกคน พอนิยายอันนี้คือว่าถ้าเราจะอ่านนิยายในนี้คือเราต้องหาคะแนนพอเราได้รับคะแนนแล้วเราก็ไปอ่านนิยายใช่ไหมแล้วก็อ่านไปอ่านมาแล้วก็ถ้าบทนั้นมันปลดล็อกอยู่มันล็อกอยู่เราจะปลดล็อกนิยายนั้นได้ก็ต่อเมื่อนำคะแนนที่เรามีนั้นไปปลดล็อกนั่นแหละเนาะเมื่อก่อนคือเรานำคะแนนที่เรามีนั้นไปถอนเงินแต่ตอนนี้เขาปิดในส่วนของการถอนเงินชั่วคราวแต่ว่าเอาในส่วนการ ในส่วนของคะแนนนั้นนะเอาไว้ไปปลดล็อกในส่วนของนิยายต่างๆนั่นเองนะที่เราจะอ่านนั่นเองนะครับก็ สรุปว่าตอนนี้นะครับผมได้หยุดเล่นสำหรับคนที่ต้องการหารายได้จากแอปนี้ก็หยุดเล่นนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ต้องการที่จะสายนิยายคือต้องการที่จะ อ่านนิยายนะก็สามารถที่จะนำคะแนนที่เรามีนั้นไปอ่านนิยายได้ต่อไปเลยนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับในส่วนของการรีวิวครั้งก่อนก่อนนะที่ผมได้มารีวิวมาแต่ว่าครั้งก่อนคือผมบอกเลยว่ามันยังถอนได้อยู่นะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็คือถอนไม่ได้นั่นแหละเนาะก็ขอให้ทุกคนนะครับที่เล่นแอปนี้อยู่นะถ้าจะเล่นเพื่อการอ่านนิยายก็เล่นต่อไปแต่ถ้าคุณจะเล่นเพื่อการหาเงินก็แนะนำให้หยุดเล่นก่อนนะครับผมโอเคครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันตรงกันนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะนำลิงก์วิดีโอนี้ไปแปะที่ วิดีโอในการสอนการสมัครเนาะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าแอปนี้นั้นนะครับห้ามเล่นแล้วหรือหยุดเล่นได้แล้วนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีนะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบเนาะถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆของเราด้วยถ้า ชอบก็ถูกใจถ้าไม่ชอบก็ dislike นะครับถ้ามีคำถามหรือมีคำแนะนำอะไรก็ตามก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับลืมไปทุกคนอันนี้คืออัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 26 หรือเปล่า วันนี้วันที่ 26 นะประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปจนจบนะ